สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำการใช้งานระบบใบคำร้องออนไลน์ของมทร.สุวรรณภูมินะครับ คลิปนี้จะเป็น EP ที่ 3 นะครับ ขั้นตอนการอนุมัติคำร้องของผู้มีอำนาจนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วเข้าระบบที่ URL rms.rmutsb.ac.th นะครับ หลังจากเปิดระบบมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการล็อกอินด้วยอีเมลที่ลงทะเบียนไว้นะครับ หากท่านใดยังไม่ได้ลงทะเบียนเข้าใช้งานนะครับ ให้ท่านกลับไปดูคลิป EP ที่ 1 นะครับ เป็นการลงทะเบียนเข้าใช้งานและการยืนยันตัวตนนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้าเป็นครั้งแรกนะครับ ให้ทำการเลือกเมนูที่เป็นชื่อของตนเองนะครับ จากนั้นเลือกเมนูข้อมูลบัญชีนะครับ เพื่อทำการเพิ่มลายเซ็นของตนเองนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วจะปรากฏหน้าข้อมูลของผู้ใช้นะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ จากนั้นกดที่ปุ่มวาดรูปลายเซ็นนะครับ เมื่อเข้ามาหน้าวาดรูปลายเซ็นแล้วให้ทำการวาดลายเซ็นของตัวเองลงไปนะครับ หากลายเซ็นที่เราวาดยังไม่ถูกใจนะครับ ก็สามารถกดปุ่มล้างลายเซ็นด้านล่างได้นะครับ เพื่อทำการวาดใหม่นะครับ เมื่อวาดลายเซ็นเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดบันทึกลายเซ็นนะครับ หรือถ้าใครมีลายเซ็นที่สแกนไว้เป็นไฟล์รูปอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเลือกรูปภาพลายเซ็นของเราเพื่อนำเข้าระบบได้เลยนะครับ เมื่อกดปุ่มบันทึกลายเซ็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กดปุ่มแก้ไขข้อมูลด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลนะครับ เมื่อเข้าระบบแล้วให้ดูที่หน้าหลักนะครับ จะแสดงจำนวนคำร้องแยกตามสถานะนะครับ ในการยืนยันหรืออนุมัติคำร้องนะครับ ให้ดูที่เมนูคำร้องที่ยังไม่ได้ยืนยันนะครับ จากนั้นให้กดที่เมนูเซ็นเอกสารนะครับ ระบบจะแสดงรายการคำร้องที่ยังไม่ได้ยืนยันขึ้นมานะครับ จากนั้นให้กดที่ปุ่มเซ็น เพื่อเข้าไปยืนยันหรืออนุมัติคำร้องนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วระบบจะแสดงรายละเอียดของคำร้องนะครับ สามารถที่จะกดดูรายละเอียดของคำร้องได้นะครับ เมื่อตรวจสอบรายละเอียดของคำร้องครบถ้วนถูกต้องแล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ในส่วนของช่องความเห็นนะครับ จะเป็นช่องสำหรับที่ให้ท่านผู้มีอำนาจนะครับเกษียณคำร้องนะครับ ว่าจะอนุมัติ ไม่อนุมัติ หรือเพื่อพิจารณานะครับ โดยสามารถพิมพ์ความเห็นหรือจะคลิกเลือกที่แถบเมนูด้านล่างของช่องความเห็นได้เลยนะครับ เมื่อใส่ความเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดปุ่มเซ็นผ่านเว็บนะครับ หรือถ้าต้องการส่งคืนเพื่อแก้ไขก็สามารถกดปุ่มส่งคืนแก้ไขได้นะครับ เมื่อกดปุ่มเซ็นผ่านเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ท่านไปที่อุปกรณ์สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะครับ ที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Trusty Your Only e-Signature ไว้นะครับ ให้ทำการเปิดแอปพลิเคชันเข้ามานะครับ
แล้วก็จะมีเมนู เอกสารที่เราต้องเซ็นนะครับ ก็คือจะเป็นการเซ็นผ่านแอปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เรากดเซ็นนะครับจากนั้นกดเซ็นด้วยกุญแจส่วนตัวนะครับ ระบบก็จะขึ้นว่าการเซ็นเสร็จสมบูรณ์นะครับ ทีนี้กลับมาที่ระบบที่ในหน้าเว็บเบราว์เซอร์เรานะครับ สถานะก็จะเปลี่ยนนะครับ โดยให้เรากด refresh นะครับ ก็จะขึ้นเป็นแถบเมนูสีเขียวนะครับ
การเกษียณคำร้องหรือการอนุมัติคำร้องก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยในแต่ละขั้นตอนนะเขาก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนไปยังอีเมลที่ลงทะเบียนไว้นะครับ
สามารถติดต่อสอบถามไปที่เพจ Facebook สวทได้เลยนะครับ ที่ URL facebook.com/registar.rmutsb ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ